สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ c h anel n League a m e Studio ครับและในวันนี้เรามาอยู่ในเกมยู r ิในหมด1 vs 1นันะครับและในรอบนี้ผมแรนดอมได้เป็นฝรั่งเศสนะฝ่ไฟตรงข้ามเนี่ยแรนดอมได้เป็นเกาหลีนะครับผมว่ารอบนี้นี่ผมต้องสร้างเครืบินไปเกียนเขาหน่อยละไหนก็ได้เป็นตัวพี่ฝรั่งเศสสุดเท่นะเราก็ต้องเล่นปืนใหญ่ซะหน่อยแล้วครับไม่งั้นมันก็จะเป็นการ เสียมารยาทน,นะการสุ่มได้ฝรั่งเศสทั้งทีนะครับผมว่าผมพลาดเนี่ยที่จริงผมต้องอมผมว่าที่จริงผมต้องลงไปต่อข้างล่างก่อนนะครับ <c oughs> เหม,มือนผมต่อผิดจริงด้วยโอ้โห <c oughs> ใช่ครับนั่ง <Construction. S 1> สังเกตการไปตวขามกันเลย ผมต้องสร้างพินบ็อกก่อนเลยนะป้องกันครับป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเอาเอนเจิเนียร์มาหลอยเราได้นะอพอครับพอเนีมันไม่ได้ฮนะ children ไปครับสร้างรถแร่ต่อเลยเราสร้างหาแร่รัวๆวครับ ผมว่าผมอยากจะอันนี้นะผมอยากจะเอาเจ้าตัวเนี่ยรถถังอเอ้ยไม่ใช่รถถังปืนใหญ่ไปใกล้บ้านเขาได้มากที่สุดนะครับโอ้โห เรียบร้อยหรือว่าโดนเองสักทีนะเล่นมาเองตั้งนานครับโอเคครับผมว่าเราเราสร้างรถแลนน่าจะดีกว่านะ มาครับยิงจากไฮกาวนะไันได้เปรียบ เอาเพื่อน,นใส่งี้ก็แตกดิไปครับโอ้ ไอ้บีสามบ้างปล่อยไว้ไม่ได้ไปครับไปครับเราทำลายทรัพยากรเขาได้เยอะพอครกสมปัรเลยนะครับโอเคเครื่องบินเกือบแตกแต่ผมจะไม่ไปบวกเยอะกว่านี้นะเพราะว่า ตอนนี้ฐานเราเรียกว่าไงค่อนข้างได้เปรียบนะครับทรัพยากรเราได้เปรียบเยอะน้ำมันอะไรพวกน,นี้แหล่งแรแ่เราก็เยอะกว่านะครับรถแรแ่เราก็เยอะกว่า โอเคมาครับค่อยๆตอดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบนะ Unit ready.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  Unit Unit ready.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  Yes, sir. Unit ready. Unit Unit ready. ready. To roll. I can go Vehicle ready. Securing. Destination. Unit ready. ready. ไปครับผมไปตัวข้ามนั่งไม่ติดพื้นละผมว่าเราควรขึ้นเทคโนโลยีระดับสูงนะแต่ว่าผมจะเล่นแบบนี้ครับผมจะใช้ผมจะสร้างรถแม่นะแล้วก็แล้วก็ไปตั้งปืนใหญ่ไว้ตรงบ้านเขาแทนนะครับ ยังไงเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเงินหมดนะยังไงเขาก็ต้องมาอันนี้อยู่ดีครับยังไงเดี๋ยวเขาก็ต้องลงมาเก็บแร่ข้างล่างเราอยู่ดีนะเนี่ยครับยังไงเขาก็ต้องมาเก็บแร่ด้านล่างนะ กดดันได้ปืนใหญ่โอ้ีจ่จีครับผมมาครับผมรอบนี้เป็นอังกฤษทั้งคู่เลยนะครับสุ่มได้เรียกว่าใจตรงกันนะ แล้วเหมือนเดิมครับแมปเนี้ยเราจําเป็นที่จะต้อง <Construction. S 1> วางฐานแร่ด้านหน้าก่อนนะครับด้วยความที่ด้านหน้าเนี้ยในอนาคตมันจะกลายเป็นพื้นที่ต่อสู้ครับ Construction. Construction. ดังนั้นเราควรจะแบบ <Building. S 1> เก็บแร่ด้านหน้าให้ได้แบบหมดก่อนนะ <rally> แล้วเวลาเราแล้วพอเราเก็บไดแ้แร่ด้านหน้าหมดใช่ไหมครับเราก็จะเหลือแร่เนาะให้ที่มันเก็บได้เนี่ยเฉพาะขวากับซ้ายครับบนกับล่างนะแล้วก็ค่าไฝตัวข้าเนี่ยเข้ามาบวกใน ในจังหวัดน,นะครับเราเนี่ยสามารถเอารถของเราเนี่ยครับล้อมป่าเขาได้ง่ายกว่านะ Unit ไปครับกัดพร้อมกันโอเคยังไงเขาก็ต้องตายหนึ่งสวยครับเขาเสีย GI ไปเกือบ600กว่าบาทนะ600กว่าโก ผมนี่ละกันมผมเลือกที่จะตั้งฐานรถเฉียงลงมาครับเพราะเราจะได้ตั้งฐานแรกตรงนี้ต่อเลยนะนมา่ครับคราวนี้เราก็เปิดหมดแล้วนะไปตบค่ามนะไ,ไม่มีวิแวลจะเล่นไอฟลัสใส่เราด้วยนะครับรผมเอา อันนี้ไปเก็บน้องหมาก่อนเลยแล้วกันอ่าใน,นเมื่อแปตัวข้ามยังฟาร์มเนี่ยผมก็เล่นอันนี้ต่อนะครับโอเคเราได้400เขาได้500อ่าโอเคแล้วน,นี้เราไม่คุมแล้วครับอันนี้อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมนะที่ออกรุดแรกเพิ่มอีกคันนึงนะครับ เก็บแรดด้านหน้าก่อนน่แหละผมคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของผมจริง้ลยมาละผมตัดสินใจผิดพลาดจริงครับรอบนี้ น Unit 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 lost. Unit lost. ี่ครับเราสามารถโยกรถแล่ของเราได้นะเห็นไหมครับอ evet ีกหน่อยตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นสำรับภูมิที่เดือดมากครับดังนั้นผมก็เลยเลือกที่จะแบบอันเนี้ยพยายาม ปุ๊บเนี่ยครับโอเคผมว่าผมสร้างฐานไฟเยอะเกิน โอเคครับเขาโปแกัมกับรถแร่เราเยอะเกินนะอย่างนี้รถถังเราจะสามารถจัดการเขาได้หมดนะครับ เขาโฟกัสกับรถแรกเราเยอะเกินนะครับอันนี้เรามาโฟกัสกับรถแรกเขาั้งโอ้โหอีหลอบเดียวกันเลยครับอันนี้ โอเคผมต่อหาแร่ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่อันนี้กรณีเดียวกันเลยครับโฟกัสรถอันนี้มากเกินไปนะผมต่อหาแร่ผิดฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไอฟีพอได้แล้วเพื่อน โอเคผมเล่นผิดพลาดนะอันนี้ต่อบ้านก็พลาดครับผมอืมแฮรีเออร์จะเป็นตัวเลือกที่ดีไหมรอบนี้กลายเป็นว่ากลางเลยนะรอบนี้ Unit ready. Insufficient funds. Unit ready. Unit ready. On hold. Training. Unit ready. On hold. Destination commander. Unit ready. Unit ready. Unit Unit ready. Unit ready. Unit ready. We're Unit ready. are uncrushable. Unit Unit ready. มาครับได้เวลาเตรียมกอกำลังนะมาครับถ้าบวกข้างหน้าเราตำแหน่งดีๆเรามีโอกาสชนะได้สูงนะรอบนี้เนี่ยครับ เรามีตัวการ์เดน G.I. บวก I.F.V. นะครับเอเต้คอมเอนเซอผมว่าเราเอารถแระมาแท้งเลยดีกว่า โอเคครับรถแรกเรากองดาเมจได้ในระดับหนึ่งนะโอเคครับผม่ามีรถแรกเยอะก็ดีอย่างี้นี่เองจีๆแล้วครับเรียกว่าการ์ดินจีไอบอกไอฟีนี่มันก็ยังเก่าอยู่นะ เรียกว่ารถแร่ MVP จัดนะรอบนี้ดีครับผม